เสื้อ I'm Noob ฮาโลวีนใส่ไปไหน ก็ไม่มีใครกลัว เพราะเสื้อตัวนี้คุณใส่เองคุณจะกลัวเอง ใส่เองกลัวเองนักเลงพอ เสื้อ I'm Noob ฮาโลวีนจำหน่ายเฉพาะช่วงฮาโลวีนนี้ หมดสิ้นเดือนแล้วหมดแล้วหมดเลย ซื้อพร้อมเสื้อ I'm Noob ปกติลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ซื้อของแท้ที่ร้านไวท์ออนที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้น ร้านของปลอมต้องถูกกำจัด
แน่นอนครับวันนี้ได้เวลาแห่งการปลูกพืชนะฮะ เรามีเมล็ดพันธุ์อยู่เยอะมาก ซื้อเตรียมเอาไว้ มี mango อยู่สี่สิบสี่ มีเจ้าชูมินี่นะครับสิบแปด มีเจ้าตัวเมทิโอสิบแปด มีมิสเตอร์แครอทอีกสิบเก้านะฮะ หลักๆคือพืชผลโตๆนะครับ damage จะได้เยอะๆ แต่ว่าเจ้า mango เนี่ยยังมี mango ที่เป็น secret อยู่นะฮะ น่าจะเป็นโทเฟส สี่สิบสี่ ผลนี้จะออกหรือเปล่า เรามาดูกัน แน่นอนครับผมการปลูกพืชอ๋ออันนี้ด้วย <laughs> โอ พี Damage นะครับ อันนี้คือเจ้าชื่ออะไรแล้วนะ เซ็งมากเลย ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย Robux จำกัดการขายที่ ห้าแสน ตัวนะฮะ คนซื้อไปยังไม่ถึง ห้าหมื่น เลยอะคือ โอ พี Damage แบบไหนก็ไม่รู้ Damage เอ้า ว่าแล้วต้อง buff เมื่อวาน เจ็ดพัน นี่เพิ่มให้เกือบเท่าตัวหนึ่งเลยนะ มันก็ยังน้อยนะครับ หมื่นสามพัน เนี่ย มันควรจะประมาณ สามหมื่น ขึ้นน่ะ ถ้า โอ พี Damage หมื่นสามพัน ยังดูน้อยอยู่เลย มัน limited ไง มันควรจะพิเศษหน่อย ค่อนข้างกักอยู่ตัวนี้ หนึ่งแถวแล้วก็เก็บ อ่า เก็บข้างหลังด้วยก็ได้มา ข้างหลังนี้ โอเค เอาล่ะ ได้เวลาปลูก mango หนึ่ง สอง สาม สี่ ปลูกปนๆกันแล้วกันนะฮะ เพราะว่าปลูกทีเดียวเดี๋ยวมันจะหมด เราปลูก mango ไปสี่นะครับ ปลูกตัวเมทริโออีกหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปลูกเจ้ามิสเตอร์แครอทอีกหนึ่ง สอง แล้วก็ปลูกเจ้าชูบินี่อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า โอเคครับผม สิบสี่ ต้นฮะ สิบสี่ ต้นแรก เพิ่มโชค เพิ่มโชคนิดนึง นิดนึง Lucky Potion โอเคครับผม เพิ่มโชคเรียบร้อย มาทำการเร่งโต ขอแบบเนี้ย ขอแบบมะม่วงเนี่ย ขอแบบนี้เลย ต้นใหญ่ๆแบบนี้ damage สัก สองแสนก็ได้ หนึ่ง สอง สาม หันหลังมาดู ทำไมไม่เห็นอะไรเลย <laughs> มีแต่ต้นเล็ก อ๋อ นี่มี อันนี้พอประมาณ อันนี้ สามหมื่นสี่ มะม่วง สามหมื่นสี่ พอได้ อันนี้พอได้ อันนี้คือต้นเล็กหมดเลย สี่พันห้า สามพันห้า โอ้ อันนี้ แปดพัน หกพัน ไม่ถึงหมื่นครับ อันนี้ โอ้ โอ้ เป็นรูบี้ครับ สามหมื่นสอง โอ้ แต่สีไม่สวยเลยอะ อันนี้ หกพันแปด แปดพัน อันนี้ธรรมดา ธรรมดา โอ้ อันนี้ แปดพัน อันนี้ สี่พัน ต้นขนาดเท่ากันนะ ใช่ไหม ต้นขนาดเท่ากัน อันนี้ครึ่งหนึ่งเลยอะ ส่วนอันนี้ ห้าพันสี่ อันนี้ หมื่นสาม แปดพันสี่ เจ็ดพันหก โอ้โอเคครับสองต้นนี้ฮะใช้ได้ครับ อ่าต้นไหนที่ใช้ดีๆเราก็ อ่าหยิบมาก่อนเอานี้ออก แล้วก็เอาอันนี้ออก โอเคครับแล้วก็ต้นเมื่อกี้ สองต้น นี่รูบี้ เจ้าเห็ดแล้วก็ แล้วก็ mango ครับ สี่จุดห้า กิโล อือฮึก็ยังเป็นหน้าปกติอยู่ หน้า troll face มีไหม mango troll face หน้าปกติหน้าปกติ ปกติ ยังไม่มีครับ troll face ชุดแรกผ่านไปมีเป็น mutate แต่ตัวยังไม่ใหญ่ อยากได้ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่มากๆ damage เป็นแสนไปเลย ชุดที่สองมา mango หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดต้นไปเลยครับแล้วก็ที่เหลือ ปนกันไป ชูบินี่อีกหนึ่ง สอง ตัวเมทริโอหนึ่ง สอง สามแล้วก็มิสเตอร์แครอทหนึ่ง สองโอเคครับ เรียบร้อย เร่งโต อือฮึ หนึ่ง สอง สาม โอ้อะไรเนี่ยไม่เห็นตัวใหญ่เลย โอ้โหตัวเล็กหมดเลยอะ มะม่วงก็มะม่วงธรรมดาครับไม่มีหน้า troll face อันนี้หมื่นสี่ อันนี้เก้าพันอันนี้แปดพัน หมื่นห้า เก้าพัน อืมขนาดก็ไม่ต่างกันแต่ว่า damage ต่างกันอยู่อันนี้ต้นใหญ่นิดนึงอันนี้หมื่นแปด อันนี้เจ็ดพันห้า อืม โอ้ธรรมดาหมดเลย เปลี่ยนกับตรงนี้ อันนี้ออกอันนี้หมื่นสามใช่ไหมอันนี้หมื่นสาม อันนี้ หมื่นหนึ่ง อันนี้หมื่นหนึ่งโอเค อันไหนใช้ดีๆก็มาเปลี่ยนเลยอันนี้ mango ไปหมื่นห้า อ่ะโอเคครับ ที่เหลือก็เก็บ หน้า troll face ยังไม่มาเจ้ามะม่วง จะได้ไหมเนี่ย คือ damage ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเป็น secret secret ใน secret อีกทีหนึ่ง ไม่ติด mutate ด้วยอ่ะรอบนี้ ต้นใหญ่ก็ไม่มีมันยากขึ้นหรือเปล่า ตอนมะม่วงนี่คือแบบฟลุกมากเลยนะต้นนี้ อยู่ๆได้ต้นใหญ่ต้นใหญ่มาก มาปลูกต่อ mango ทั้งแถวไปเลยเหมือนเดิม mango ทั้งแถวไป ที่เหลือก็สลับเปลี่ยนกัน ตัวเมทริโอหนึ่ง สอง สาม สี่ มิสเตอร์แครอทหนึ่ง สองแล้วก็ชูบินี่ อีกหนึ่ง โอเคครับ เรียบร้อยรอบที่สาม ขอต้นใหญ่หน่อย ขอต้นใหญ่ๆหน่อยหนึ่ง สอง สาม โอ้หันไปทีไรนี่คือแบบว่างเปล่าตลอด โอ้ อะไรเนี่ย อ่า ได้ต้นใหญ่อยู่อันนี้มะม่วง สี่หมื่นสี่ ใช้ได้ เอ๊ะ อ๋อ น้องหมาสามหัว โอเค เลือดสามแสนห้า มาด้านไหน มาด้านนี้สู้ไหวไหม ไหว พืชเก่งอยู่แล้ว พืชเก่งอยู่แล้ว สบายมากเพิ่มโชคด้วย โอเค หน้าโทเฟสมีหรือยัง ยังครับ มีแต่ผลใหญ่ อ๋อ เป็นโกด้วย ผลใหญ่ขึ้นมานิดนึงด้วย แล้วก็เป็นโกด้วย โอเค แล้วอันนี้ เก้าพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง อันนี้ หมื่นสอง นี่ต้นใหญ่ขึ้นมานิดนึง ใช่ไหม นี่ต้นใหญ่ขึ้นมานิดนึง หมื่นสอง แต่ damage ก็ยังไม่ได้เยอะมาก ส่วนแครอท สี่พันห้า สามพันห้า เห็ด หกพันสอง โอเค เก็บอันนี้มา สี่หมื่นสี่ ใช้ได้ หมื่นหนึ่งออก แล้วก็ อืม ที่เหลือก็ใช้ได้แล้วนะ เปลี่ยนแค่ต้นเดียวพอต้นนี้ สี่หมื่นสี่ เมื่อกี้ คือมะม่วงที่เป็นโก อืม ฮะ ทำไมปลูกไม่ได้อะ ฮะ ทำไมปลูกไม่ได้มะม่วง เอ้า เอ้า ทำไมวางตรงนี้ไม่ได้ เพราะว่า damage มันเกินเหรอ วางตรงนี้ได้แต่วางตรงนี้ไม่ได้ครับ เมื่อกี้ก็ยังมีพืชอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะ หายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ต่อไปครับ mango หน้าโทเฟสจะมาไหม โอ้โห ยากเหลือเกิน ที่มีอยู่จะพอไหมเนี่ย อ่า เอาเป็น มิสเตอร์แครอทแล้วกัน มิสเตอร์แครอททั้งแถวไปเลย อืม ขอตัวใหญ่ๆหน่อย หนึ่ง สอง โอ้โห มันโล่งจริงๆนะวันนี้ออได้ golden มาตัวหนึ่ง เจ็ดพันเอง แล้วมะม่วงก็ตัวเล็กหมดเลยฮะ หน้าโทเฟสมีไหม โทเฟสก็ไม่มี <laughs> อันนี้หมื่นเก้าใช้ได้อยู่ โอ้โห แครอทนี่คือแบบโดน nerf ไหมเนี่ย ผลไม่ใหญ่เลยอะ วางไม่ได้จริงด้วยฮะ อ๋อ หรือว่าอันนี้ตัวใหญ่ก็เลยวางไม่ได้ แต่ตอนแรกมันก็มีพืชอยู่ตรงนี้นะ กระเป๋าเต็มฮะ ลบพืชแบบ ลบพืชไป ลบพืชไป กระเป๋าเต็มได้ยังไงเนี่ย mango มา แถวหนึ่ง mango ทีละแถว ทีละแถว แล้วก็รอบนี้เป็น อืม โทเมทริโอ ไป จะหมดแล้ว โทเมทริโอ ขอต้นใหญ่หน่อยสิ ต้นใหญ่ อือฮึ หนึ่ง สอง โอ้ โอ้ โทเฟสก็ไม่มี โอ้ยหมื่นสี่แปดพันเก้าพัน เก้าพันห้าพันหมื่นสองเก้าพันอันนี้ได้ golden มาต้นหนึ่ง เก้าพันครับ อืม วันอะไรเนี่ยวันนี้ ปกติมันควรจะได้แล้วนะ นี่ซื้อตุนไว้ตั้งเยอะ กะว่าแบบเออจะมีลุ้นหน่อย เซ็งมากเลย อ่ะ มามะม่วง แครอทก็ไม่ได้ โตเมทิโอก็ไม่ได้ อยู่ที่นายแล้วเจ้าเห็ด เจ้าเห็ดชูบินี่ แสดงพลังของนายออกมา เจ้าเห็ดยักษ์ พลังสองแสน โชว์มาเลย เจ้าเห็ด แน่นอนครับผม ผมพลังสองแสนแน่ๆ ต้นใหญ่แน่นอน ต้นใหญ่พลังสองแสนจงปรากฏตัวเดี๋ยวนี้ <laughs> น่ารัก น่ารัก ครับผม หน้าตาน่ารักหมดเลยครับผม <laughs> Secret ก็ไม่ได้ครับ ต้นก็ต้นปกติ ปกติ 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 ปกติหมดเลยครับผม หกพัน หกพัน โอ้โห ต้นเท่ากันหมดเลยอะ ไม่มีหมื่นเลย อันนี้สองหมื่น อันนี้เป็นอะไร อ๋อ นี่เป็น golden ครับ สองหมื่น ไม่ได้อะไรเลย ว่างเปล่าเหลือเกิน ว่างเปล่าเหลือเกิน หมดแล้วครับสุดท้าย mango เหลือห้าผล mango หมดแล้ว แล้วก็ใช้ให้หมดเลย ชูบินี่อีกสาม อือฮึ แล้วก็เจ้า โตเมทิโอหนึ่ง อือฮึ แล้วก็เจ้า มิสเตอร์แครอทอีกหก อืม มา ขอต้นใหญ่หน่อยเหอะ สุดท้ายละ หมดแล้ว ต้นใหญ่หน่อย ขอละ ต้นใหญ่ๆ จงปรากฏตัว โทเฟสก็ไม่มา มะม่วงโทเฟสไม่มา มีต้นใหญ่นิดนึง หมื่นเก้า โอ้ วันนี้ผลประกอบการ ไม่ดีเลยครับ อืม ต้นปกติหมดเลย อืม อันนี้สองกิโล หมื่นหก โอเคครับ เรียบร้อย โอ้ เซ็งมาก เซ็ง <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ผลเล็ก อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ